รถนะฮะนี่ฮะผมจะเปิดประตูรถนะ เปิดประตูรถปุ๊บนะฮะเดี๋ยวดูเกียร์นะ เกียร์จะเข้าไปที่ตำแหน่ง P Auto ให้เลยนะครับผมสวัสดีครับรถเดิมๆออกที่ไหนก็ออกได้นะครับรถแต่งไว้ใจผม Eddy นะครับผมวันนี้ครับผม Eddy นะครับผมอยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับอยู่ที่ตัวเมืองจังหวัดปทุมธานีนี่เองนะครับผมใครจะเข้ามา test drive รถหรือจะเข้ามาดูรถได้เลยนะครับผมอ่ะโอเควันนี้ผม Eddy นะครับผมจะพามาชมกับคันนี้ฮะในส่วนของเจ้าตัว Ford Raptor นะครับผมพี่ใหญ่ของเราเลยครับผมสำหรับตัวนี้นะกับขุมกำลังเหลือๆเกือบ สี่ร้อย แรงม้านะครับผมกับแรงบิดมหาศาล ห้าร้อยแปดสิบสาม นะครับผมนิวตันเมตรนั่นเองครับผมพาไปชมว่าคันนี้ เป็นยังไงบ้างมาถอดรหัสกับสเปคคันนี้กันดีกว่าครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ วันนี้ผม Eddy Ford นะครับผมผมพามาชมกับคันนี้ฮะเจ้าพี่ใหญ่ของเรากับเจ้าตัว ไดโนเสาร์นี่เองครับผมหรือว่าเจ้า Raptor นะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับโอ้โห รอกันมาสักพักหนึ่งนะครับสำหรับเจ้าไดโนเสาร์แบบนี้นะครับผมเจ้า Raptor หล่อๆแบบนี้นะครับผมนี่ฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปถอดรหัสกันทีละอย่างดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะโอเคฮะ เราเริ่มจากด้านหน้าเลยดีกว่าสำหรับตัวนี้นะครับผม โดดเด่นขึ้นมาทันทีก็ในส่วนของไฟรูป C นะครับผมเป็นตัว C แบบนี้หล่อๆแบบนี้นะฮะ แอล อี ดี สวยๆคมๆจัดๆแบบนี้นะครับผมมาพร้อมกับ ไฟหน้านะครับผมมากับพร้อมกับไฟหน้าที่ว่าดีที่สุดณตอนนี้นะครับผมเป็น Matrix แอล อี ดี นั่นเองนะครับผมนี่เลยฮะก็จะมีในส่วนของ ไฟนะครับผมตัวนี้ไฟต่ำนะตัวนี้เป็นไฟสูงนะครับผมก็เวลาไฟสูงเนี่ยเวลาเราตั้งไว้ถ้าหากว่าเข้าทางที่มืดปุ๊บไฟสูงจะติดขึ้นมาออโต้หรือว่า รถคันข้างหน้าสวนมานะครับผมวิ่งเลนสวนกันรถข้างหน้าสวนมาไฟก็จะ drop ลงมาเองนะครับผมสำหรับไฟตัวนี้นะครับผมเจ้าไฟอัจฉริยะของเรานั่นเองนะครับผมแล้วก็มาในส่วนของ Performance แอล อี ดี นั่นเองนะครับผมนี่เลยครับโอเคนะฮะและ ที่เหนือกว่านั้นนะครับผมในส่วนของไฟตรงนี้นะฮะเวลาเราเลี้ยวรถมาด้านซ้ายเนาะไฟตัวนี้ก็จะส่องพื้นนะครับผมไฟตัวนี้ก็จะส่องพื้นมาแบบนี้เนาะเพื่อ เพิ่มนะครับผมไม่ให้มุมอับสายตานะครับผมก็ช่วงนี้ก็จะสว่างมากขึ้นนะช่วงนี้ก็สว่างมากขึ้นเวลารถจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายก็จะติดดวงเดียวเลี้ยวขวาก็จะติดดวงเดียวเหมือนกันนะครับผมนี่ฮะ อ่าลงมาจากตรงนั้นก็จะเป็นในส่วนของอ่านี่เลยครับผมสปอตไลท์นะครับผมด้านล่างนะครับเป็น แอล อี ดี นะครับแล้วก็ตัวนี้จัดมาในชุดของในส่วนของนี่เลยฮะ เซ็นเซอร์ทั้งหมดหกจุดนะครับผมเซ็นเซอร์ทั้งหมดหกจุดนะและพร้อมนี่ฮะกล่อง Adaptive Cruise Control นะครับผมอยู่ที่ตรงนี้นะฮะกล่อง Adaptive Cruise Control ที่ตรงนี้นะครับผม นี่เลยฮะจัดมาในเต็มเลยแบบหล่อๆแบบนี้นะครับ นี่ฮะแล้วก็กระจังหน้าของเขาเจ้า Raptor นะครับผมจะเป็น FORD สีดำด้านแบบนี้เลยนะครับผม นี่ฮะ โอ้โหดูใหญ่ๆดูแบบ สวยๆเต็มๆเลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ฮะเขาว่ากล้องที่ชัดที่สุด ในบรรดารถตลาดณตอนนี้นะครับผมก็เจ้ากล้อง Ranger ของเรานี่เองหรือเจ้า Raptor อะไรต่างๆครับผมพร้อมตรงนี้จะมีในส่วนของน้ำฉีด กล้องมาให้เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะ นี่แหละฮะสำหรับเจ้ารถกระบะที่ว่า work ที่สุดดีที่สุดณตอนนี้นะครับผม ค่าตัวที่ล้านแปดกว่าๆนะครับผมโอเคยังไม่จบแค่นั้นแล้วก็ในส่วนของตัวนี้จะ เป็น wide body ขึ้นมานิดนึงนะครับผมจดตัวนี้นะถ้าเกิดเป็นเจ้า Wildtrak ของเขาจะแนบตรงนี้นะฮะตัวนี้ก็จะหนาขึ้นมาประมาณ นี่ฮะประมาณนี้เลยนะครับผม เส้นสายลายประตูของเขาค่อนข้างจะบึกบึนเลยทีเดียวนะครับผมฝากระโปรงของเขานะฮะนี่ฮะมาพร้อมกับนี่เลยครับผม ที่ระบายความร้อนนะครับผมข้างบนนี้เนาะกับข้างล่างนี้นะครับผมกับเครื่องยนต์ วี หก สามพัน นั่นเองนะครับผมนี่ฮะแรงเหลือๆกับสามร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้านะครับผมอ่านี่ฮะแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของ ครีบระบายนะครับผมนี่ฮะ จะมาสไตล์เดียวกับ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ตัวอเมริกาเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะแล้วก็คิ้วล้อสวยๆแบบนี้นะครับผมอ่าฮะแล้วก็มาถึง ด้านล่างครับด้านล่างตัวรถนะก็จะมีในส่วนของกันแข้งนะครับผมตัวนี้เป็นกันแข้งนะ นี่ฮะกันแข้งเป็นเหล็กนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวนี้จะมีปีกนกเป็นปีกนกของอลูมิเนียมนะครับผมแข็งแรงมากนะครับเบาและแข็งแรงนะครับผมสำหรับตรงนี้นะฮะล้อของเขาจะเป็นล้อขอบสิบเจ็ดนะครับผมให้มาในชุดของยาง วี เอฟ Goodrich นะฮะสองแปดห้า นะครับผมตัวนี้จัดมาสองแปดห้า เจ็ดสิบ สิบเจ็ดนะครับเป็น วี เอฟ Goodrich นะนี่เลยครับผมแล้วก็ในส่วนของด้านข้างของเขา นี่ฮะจะมีกล้องรอบคันนะครับผมจะมีกล้องรอบคันมาให้แล้วพร้อมไฟ แอล อี ดี ตรงนี้นะครับผม นะฮะนี่เลยครับผม แล้วก็ในส่วนของบันไดข้างของเขาจะเป็นนี่ฮะ เป็นเหล็กแล้วก็ยิงทรายมานะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับผมโอ้ดูด้านข้างของเขาผมให้ดูด้านข้างนะฮะ กับรถหล่อๆแบบนี้นะครับผมนี่เลยฮะ มาถึงด้านหลังกันบ้างนะครับผมสำหรับด้านหลังนะ ตัวนี้นะครับผมไม่ต้องห่วงนะฮะ กับเสียงท่อคู่เพราะๆนะครับผมพร้อมไฟ แอล อี ดี ด้านหลังนะฮะแล้วก็มี blind spot ช่วยเตือนมุมอับสายตาเวลารถวิ่งขึ้นมาด้านข้างนะครับผมแล้วก็จะไปโชว์ที่กระจกด้านหน้าตรงนั้นนะฮะเป็นไฟสีสีส้มๆนะก็คือที่นี้แล้วก็ในส่วนของกระบะของเขาจะมีตัวนี้วายออกมานิดนึงนะครับผมเพิ่มความใหญ่ให้กับตัวรถแล้วก็มีสติ๊กเกอร์คำว่า Raptor นั่นเองนะครับผมสำหรับตรงนี้นะฮะ อ่าฮะแล้วก็มาชมในส่วนของนี่ฮะด้านหลังก็จะมีที่ลากจูงมาให้นะครับผมด้านหน้าก็มีนะแต่ก็เขาปิดฝาไว้ให้อยู่นะครับเดี๋ยวผมพาไปชมนะนี่ฮะแล้วพร้อมท่อคู่สวยๆนี่ฮะ ท่อคู่สวยๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็ด้านล่างนะครับผมจะเป็นวัดลิงก์นะฮะจะเป็นวัดลิงก์อ่าฮะแล้วก็ในส่วนของโช้คตัวนี้นะครับผมดูโช้คของเขาจะเป็นสีส้มนะครับผมโช้คของเขาเนี่ยจะออกเป็นสีส้มๆแบบนี้เห็นไหมฮะ นี่แหละครับผมโช้คตัวใหญ่มากนะครับผมเราสามารถปรับได้หลายโหมดนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปชมในอ่าภายในรถยนต์นะครับผมภายข้างในกระบะคันนี้นะครับผมนี่ฮะกับโช้คสวยๆตัวนี้เป็นโช้คฟ็อกนะครับผมแบบ นี่ฮะ แบบไร้วาล์วนะครับผมตัวใหม่ล่าสุดนะครับผมโช้คตัวนี้จัดมาให้เต็มระบบเลยทีเดียวนะครับผมข้างหลังไม่มีแหนบนะเป็นโช้คแล้วก็สปริงขึ้นมาเลยทีเดียวสำหรับตัวนี้นะครับ พร้อมยางอะไหล่ก็เป็นยางอะไหล่ บี เอฟ Goodrich นะครับผม นะฮะแล้วก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังเซ็นเซอร์สี่จุดนะครับผมแล้วก็ฝาท้ายกระบะของเขาค่อนข้างจะแบบ ใหญ่เต็มพื้นที่นะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะมีไฟเบรกตรงที่สามมาให้เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็โลโก้ Ford จะเป็นสีดำพร้อมกล้องนะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นปั๊มนูนนะครับ นี่ฮะคำว่า Ranger แล้วก็ส่วนนี้จะเป็นเหล็กนะครับผม คำว่า Raptor นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราเปิดฝาท้ายนะฝาท้ายตัวนี้จะมีช่วยผ่อนแรงมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็ภายในของเขาเนี่ยจะทำมาค่อนข้างจะใหญ่มากนะครับผมโอ้โห นี่ฮะเป็นไงบ้างครับผม สามารถเก็บของได้เยอะนะครับผมแล้วก็กระบะ liner เขาจะเป็นแบบเรียบนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของนี่ฮะ ช่อง outlet ต่างๆมาให้เรียบร้อยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ช่องอ่า ต่อโทรศัพท์มือถือหรือว่าที่ชาร์จแบตนะครับผมนี่ฮะ จัดมาให้เต็มเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะ พร้อมรอพร้อมลุยทีเดียวสำหรับคันนี้นะครับผม นี่ฮะแล้วก็สามารถยกได้มือเดียวได้ครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะถึงแม้ฝาก็จะใหญ่นะครับผมเราก็สามารถยกมือเดียวได้นะครับผมประมาณนี้เลยนะฮะ นี่ฮะเป็นไงกันบ้างครับผม กับรูปแบบรถแบบนี้นะครับผมกับราคา คุ้มไหมนะครับผม กับเครื่อง วี หก นะครับผมกับเครื่อง วี หก นะฮะ สามพัน วี หก เกือบสี่ร้อยแรงม้านะครับผมจริงๆถ้ารถในเกรด ระดับแรง สามถึงสี่ร้อย ม้าเนี่ยจะต้องเป็นซุปเปอร์คาร์เท่านั้นนะครับแต่ตัวนี้มาอยู่ในชุดกระบะของเรานี่เองนะครับผมน่นี่ฮะ อ่าเป็นไงกันบ้างครับผม โอเคฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปถอดรหัสภายในบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับผมอ่ะนี่นะฮะด้านหน้าของเขาจะมีที่ลากจูงก็คือตรงนี้นี่นะครับผมที่ผมบอกไว้นะ นี่ฮะตัวนี้เป็นงานไฟเบอร์แต่ข้างล่างนี่เป็นเหล็กแล้วนะนี่ตัวนี้เป็นเหล็กแล้วนะครับผม นี่ฮะ โอเคเดี๋ยวผมพาไปชมด้านในบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับผมอ่ะไปชมด้านในพร้อมกันครับ อ่ะตอนนี้นะครับผมผมก็ได้มีโอกาสเข้ามา รีวิวภายในตัวรถนะครับผมตอนนี้ผมนั่งอยู่ในรถเจ้าตัว Ranger Raptor นะครับผมตัวนี้นะฮะ ตัว Ford Raptor ตัวนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราไปชมกันทีละจุดดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมอ่าอันดับแรกนะครับขึ้นมารถบนปุ๊บอ่าบนรถปุ๊บนะครับ เราก็จะเห็นพวงมาลัยสวยๆแบบนี้นะครับผมนี่ฮะ ตัวนี้จะเป็นอ่าจุด mark ว่าตัวนี้คืออยู่ด้านบนนะครับผมเวลารถจะเอียงซ้ายเอียงขวาอะไรต่างๆนะฮะแล้วก็พวงมาลัยของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ นี่เลยครับ เป็นแบบ multifunction นะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะเห็นไหมฮะ จะเขียนคำว่า Raptor ที่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็พวงมาลัยเป็น multifunction ทั้งหมดนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ชมนะครับผมพร้อมด้วยมาตรวัดสวยๆเนาะแล้วตัวนี้จะมาในจุดของอ่านี่เลยครับผมเป็น push start นะครับผมกดไปทีนึง นะฮะ พอกดไปทีนึงเสร็จปุ๊บนี่หน้าจอจะขึ้นมาขนาดนี้เลยนะครับผม มาตรวัดต่างๆพร้อมนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะโอเค แล้วก็กดสตาร์ทได้เลย ตอนนี้เครื่องติดเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับตัวรถนะฮะ นี่ฮะมาตรวัดต่างๆนะครับผมฝั่งซ้ายจะเป็นมาตรวัดแบบดิจิตอลนะครับผม เห็นไหมฮะ อ่านะครับผมแล้วก็ ตรงนี้นะครับผมตัวตัวแรกก็คือด้านบนนะครับจะเป็นในส่วนของอุณหภูมิน้ำนะครับแล้วก็ตัวที่สองนะครับผม จะเป็นเทอร์โบ นะครับผมมีเทอร์โบให้สองจุดนะ ตรงที่สองนะครับผมแล้วก็ฝั่งขวานะครับผมจะอยู่ในโหมดของอ่าถังน้ำมันนะครับผมนะฮะโอ้ระบบค่อนข้างจะให้มาเยอะเลยทีเดียวนะครับผมอันดับแรกก่อนแล้วกันฮะ อ่าพอสตาร์ทรถเสร็จแล้วนี่ครับผม ตัวนี้จะมีในส่วนของ Adaptive Cruise Control เนาะก็ผมเคยรีวิวไปแล้วก็คือตรงนี้ก็เป็น Lane Keeping นะครับผมกดตัวนี้ปุ๊บเนี่ยก็คือจะมีในส่วนของช่วย นะครับผม นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะกดนะ นี่ครับผมระบบช่วยรักษาช่องทางเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ อ่าก็จะทำงานร่วมกับในตัวของอ่าขับรถคันด้านหน้าได้นะครับผมว่าจะขับไวหรือไม่ไวอะไรต่างๆนะครับผมนะฮะเราสามารถตั้งระยะได้นะครับสำหรับตรงนี้นะครับผม นะฮะ อ่านี่นะครับตัวนี้ก็คือตั้งระยะทางเนาะส่วนตัวนี้จะเป็นในส่วนของ Cruise Control แล้วก็ Adaptive Cruise Control ต่างๆเซตที่ตรงนี้ได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็มาถึงฝั่งขวานะครับผมตรงนี้นะฮะจะเป็นในส่วนของพวงมาลัยเนาะเรากดไปหนึ่งทีปุ๊บ ก็พวงมาลัยจะขึ้นเลยเพราะว่าโหมด normal นะครับผมโหมด comfort แล้วก็โหมด sport นะครับเราสามารถเลือกพวงมาลัยได้นะครับผมแล้วก็จุดที่สองครับจุดนี้นะจุดนี้ ก็คือจะเลือกในส่วนของตัวช็อคอัพนะครับผมแล้วกดไปทีนึงนะครับผมก็เป็นโหมด normal นะครับผมแล้วก็โหมดสปอร์ตนะครับผมแล้วก็โหมดออฟโรดนะครับนี่ฮะเราสามารถเลือกที่โช้คได้นะตัวนี้เป็นโช้ค Fox นะครับผมเป็นตัว Live Valve นะครับผมตัวนี้นะฮะอ่าแล้วก็ส่วนตัวนี้นะครับผมกับเสียงท่อนะกับเสียงท่อนะก็คือกดหนึ่งครั้งนะฮะ ก็คือจะเป็นเสียงปกติทั่วไปอ่ะผมไล่ใหม่เลยกันนะตัวนี้เป็นเสียงเงียบนะครับผมเสียงเงียบนะเวลาเราสตาร์ทรถออกตอนเช้าๆเรากลัวเสียงดังก็ปรับเป็นโหมดเงียบได้นะครับผมแล้วก็ มาอีกโหมดหนึ่งก็เป็นโหมดปกตินะครับแล้วก็อีกโหมดหนึ่งเป็นโหมดสปอร์ตนะครับผมแล้วก็อีกโหมดหนึ่งก็คือจะเป็นในส่วนของโหมดบาฮานะในส่วนของโหมดบาฮาเนี่ยเราต้องเปิดในส่วนของอ่าคู่มือนะครับผมปรับเป็นในส่วนของออฟโรดนะโอเค เดี๋ยวผมจะลองนะเดี๋ยวผมจะลองนะเดี๋ยวผมจะลองเบิ้ลเครื่องให้ฟังนิดนึงฮะแล้วผมจะเปิดกระจกนะว่าดังไหมหรือเปล่านะครับผม อ่าโอเค ตอนนี้ นะฮะ จะให้ฟังจากเสียงอ่า เสียงกล้องของผมแล้วกันเนาะถ้าเกิดเราอยู่ในโหมด อันนี้นะฮะเราส่วนในโหมดโหมดเงียบนะตอนนี้อยู่โหมดเงียบนะครับผม เราขับรถนะ นี่ฮะตอนนี้เหยียบ สองพัน รอบนะครับผมเสียง สองพัน รอบนะ ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ เปลี่ยนโหมดขึ้นมาโหมดปกตินะครับผมโหมดปกตินะ นี่จะขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็จะดูดูช่องเทอร์โบตรงนี้นะจะทำงานนะครับ เห็นไหมครับผมอ่ะผมจะปรับอีกโหมดหนึ่งนะครับผม เป็นโหมดของสปอร์ตนะตอนนี้โหมดสปอร์ตละ เห็นไหมเสียง เสียงจะออกออกมากขึ้นนะครับตัวนี้นะฮะ นี่นะครับผมตอนนี้คือปรับโหมดสปอร์ตนะครับผมอ่ะตัวนี้เราก็สามารถปรับโหมดต่างๆได้นะแล้วก็กลับมาที่อ่าโหมดเงียบนะฮะปกติได้เลยตรงนี้นะครับผมและก่อน ตัวนี้ในส่วนของพวงมาลัยนะอีกอย่างหนึ่งจะมีในส่วนตรงนี้มาให้ละเกียร์ Paddle Shift นะครับผมสามารถกด Paddle Shift ได้ที่ นี่ฮะบวกตัวนี้ลบนะครับผมตัวนี้ลบนะตัวนี้บวกนะครับผมไม่มีที่หัวเกียร์นะครับผมจะเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับผม e-shift นะครับผม e-shifter นะครับผมตัวนี้นะเป็นเกียร์ไฟฟ้าอ่ะความฉลาดของเขาคือสมมุติถ้าเราเข้าเกียร์ D ไว้แล้วกันฮะ เข้าเกียร์ D เสร็จแล้วนะครับผมผม จะเปิดในส่วนของประตูรถนะฮะนี่ฮะผมจะเปิดประตูรถนะ เปิดประตูรถปุ๊บนะฮะเดี๋ยวดูเกียร์นะ เกียร์จะเข้าไปที่ตำแหน่ง P Auto ให้เลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับอ่านี่ฮะนี่คือความฉลาดของตัวตัวเกียร์ของเขานะครับผม ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ อ่า วี หก นะครับผมเครื่อง สามพัน วี หก นะทำงานร่วมกับเกียร์ e-shifter หกอ่าสิบ speed ขอโทษทีครับผมตัวนี้เป็นเกียร์สิบ speed นะจะมีในรุ่นของ Raptor ตัวนี้แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งคือตัวเกียร์ตัวนี้จะอยู่ที่เกียร์ไฟฟ้านี่จะอยู่ที่ Everest ตัวสิบ speed โฟร์ wheel drive นั่นเองนะครับผมนะฮะแล้วก็ในโหมดต่างๆของคันนี้นะครับผมก็จะมาในส่วนของอ่าผมพาดูนี้แล้วกันเนาะมีโหมดขับสองขับสี่แล้วก็สี่ Low สี่ Auto นะครับผมสามารถ ปรับโหมดในส่วนของตัวนี้ไต่เขาขึ้นได้เลยนะครับผมไต่เขาขึ้นในกรณีที่ว่า เป็นโหมด auto แล้วกันนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับสี่ auto เนาะ อือฮึ แล้วก็ในส่วนของ โหมดต่างๆนะครับตัวนี้จะมี diff lock ทั้งหมดอ่าเดี๋ยวผมลองกด ซี เอช นะ สี่ low กด สี่ low ปุ๊บนะครับผมตัวนี้ สี่ low ให้เข้าเกียร์ N เห็นไหมฮะโอเคเราเข้าเกียร์ N แล้วกัน อ่าเข้าเกียร์ N ปุ๊บนะ สี่คูณสี่ ปรับเป็นโหมด สี่คูณสี่ เรียบร้อยแล้วครับผม ตัด traction control ออกแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะก็คือจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับผมขับสี่พร้อมทำงานนั่นเองนะครับ นี่ฮะ ขับสี่พร้อมทำงานนะครับผม อ่านี่อ่ะ โหมดต่างๆนะครับผม นี่ครับ นี่คือระบบของเขานะครับผมนี่ฮะ อ่าถ้าตอนนี้ก็คือเป็นกล้องนะครับผมมีทั้งเส้นของยางครับผมแล้วก็เส้นของขอบเนาะแล้วก็ตัวนี้นะครับเวลาเราใส่ โหมดอ่า diff lock นะครับผมเรากดที่ตรงนี้ก่อนนะครับกดที่บทอาหาตรงนี้นะฮะนี่ฮะ แล้วก็มาขึ้นที่กล้องตรงนี้นะครับผมแล้วก็กดล็อก diff lock ข้างหน้านะ นะฮะ diff lock ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับ diff lock ติดละ แล้วก็ diff lock หน้านะครับ อ่า อย่างนี้นะครับผมจับกดที่โหมดสองโหมดนี้นะฮะนี่ครับ โอเคนะครับผมสำหรับอ่าตรงนี้นะฮะ อ่านี่ฮะเป็นสี่ low พอเป็นสี่ low ปุ๊บนะฮะ พอเป็นสี่ low ปุ๊บเราก็กดล็อกได้นะครับผมเห็นไหมล็อกทำงานแล้วนะครับผม ตัวนี้ล็อกไม่ทำงานถ้าเกิดว่าเมื่อกี้ผมเข้าที่โหมด โฟร์ เอ นะ โฟร์ เอ เนี่ยล็อก diff lock จะไม่ใส่ไม่สามารถใส่แบบนี้ได้นะครับผมจะไม่สามารถได้สองตัวอย่างนี้นะ เราต้องใส่ โฟร์ low นะครับผม นะฮะตัวนี้นะเดี๋ยวลองกดดูนะตัวนี้จะใส่ในส่วนของ สี่ เอช นะลองใส่ สี่ เอช ดู ก็ diff lock หน้าไม่เข้านะครับผม diff lock หน้าไม่เข้าเหมือนกันนะ แต่ว่าเงื่อนไขนี้จะต้องใช้ในโหมดของ โฟร์ low เท่านั้นนะครับผมในโหมด โฟร์ low เท่านั้นนะครับถึงจะใส่ ถึงจะใส่ อ่า diff lock สองตำแหน่งได้นะครับผมเห็นไหมฮะใส่สองตำแหน่งได้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวนี้เป็นโหมดอ่า trail control เปิดใช้งานนะครับผมก็คือสามารถควบคุมได้แล้วก็กดเซตเวลาช่วงไต่เขาขึ้นนะครับเราสามารถอ่าล็อกความเร็วได้ไม่เกินสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมเราสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงจากสวิตช์ตรงนี้ได้เลยนะครับผมอ่านี่ฮะนี่คือในโหมดการขับขี่ของเขานะครับแล้วก็อ่าโหมดการขับขี่ต่างๆนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะปรับให้ดูนะก็คือเราบิดที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมนี่นะฮะ เราบิดปุ๊บก็จะขึ้นไปส่วนของโอเคเดี๋ยวผมเอาตัวนี้ออกก่อนนะ อ่าเป็น simulate ของตัวรถขึ้นมาแล้วกันโอเคนะเดี๋ยวผมลองบิดนะ ดีฮะในส่วนนี้เป็นโหมดปกตินะครับผม โหมดสปอร์ตนะฮะโหมดสปอร์ตก็คือจะ simulate เป็นรูปรถขึ้นมาละ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ ก็จะเป็นในส่วนของอ่านี่ฮะ โหมดถนนลื่นนะครับผม นี่ฮะนี่โหมดถนนลื่นนะจะมีฝนตกนิดนึงนะครับผมแล้วก็โหมดของโคลนกับร่องนะครับผมก็จะเปลี่ยนรูปไปแล้วก็ตัวนี้เป็นโหมดของทรายนะครับตัวนี้โหมดของทรายนะ และตัวนี้เป็นโหมดบาฮานะครับผม ที่ว่า โหมดนี้ค่อนข้างจะโอเคเลยทีเดียวสำหรับตรงนี้นะครับผมนะฮะและยังมีในส่วนของที่ช่วยจอดนะตัวนี้เรากดที่ตัว P ตรงนี้ได้เลยนะครับผมตัวนี้นะสมมติเราเข้าที่ ตัว N ตรงนี้นะครับผมเราเข้าที่ P ตรงนี้นะครับ พอเข้าที่ P ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะถามว่า ให้ช่วยระบบจอดไหมนะครับผม นะฮะประมาณนี้นะครับผมสมมตินะ เราเข้าที่ตัว D นะครับ ตัวนี้นะฮะแล้วเราก็กดที่ P ค้างไว้นะครับเห็นไหมระบบช่วยจอดจะเริ่มทำงานเราก็กดที่ตรงนี้ซะพอกดปุ๊บเนี่ยนะครับผม ระบบต่างๆเนี่ยจะเริ่มเริ่มเริ่มทำงานนะครับผมสำหรับตรงนี้นะฮะ อืม นะครับผม นี่นะครับ อ๋อตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมโหมดไปที่ขับสองก่อนนะครับ อ่านี่นะครับผม เป็นขับสองปกติทั่วไปนะครับ อือฮึ โอเคครับผมก็จะมีในโหมดของส่วนช่วยจอดตรงนี้นะครับผมที่จะให้คุณลูกค้านะครับ นะฮะ อ่าตัวนี้มีมีมีช่วยจอดให้เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวผมจะมาลงคลิปสั้นๆไว้ให้นะครับผม นะครับ โอเคฮะแล้วก็ในส่วนของ จุดอื่นนะครับผมในส่วนของจุดอื่นนะ อ่าก็จะมีในส่วนของนี่ฮะ จะเป็นสีดำตัดกับสีส้มแบบนี้นะครับผมแล้วตรงนี้จะเป็นเหมือนหนังนะ นี่ครับแบบนี้เลย นะครับผม แล้วก็หน้าจอของเขาจะใหญ่สิบสองนิ้วนะครับตรงนี้นะแล้วตรงนี้จะเป็นหน้าจอใหญ่สิบสองนิ้วเช่นกันนะครับผม อ่านี่ฮะ เดี๋ยวผมจะบิดโหมดออกก่อนนะครับผมเป็นโหมดปกตินะ นี่ฮะมีโหมดบาฮาเสร็จนะครับผมแล้วก็มีโหมดไต่โขดหินด้วยนะครับผมสำหรับตรงนี้นะฮะนี่เลย นี่ฮะมีโหมดไต่สำหรับโหมดโขดหินด้วยนะครับผม ค่อนข้างใช้มาครบเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะ อืมเดี๋ยวผมจะ ก็คือใช้ไม่ยากนะก็คือบิดจากปุ่มตรงนี้นะครับนี่นะฮะ เห็นไหมฮะ ก็ทั้งหมดมาที่โหมดปกติทั่วไปนะครับผมก็จบละนะครับผม อ่านี่แหละครับ นี่ แล้วก็เมื่อกี้ ก็คือถ้าเราจะเข้าในโหมดในส่วนของช่วยจอดนะแล้วกดตัว P ค้างไว้แบบนี้ เห็นไหมฮะ ให้เราเลือกว่าจะเอาซ้ายหรือขวาแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวได้เลยนะครับผมเมื่อสักครู่นี้ผมเข้าในโหมดของบาฮาอยู่ฮะมันเลยไม่เข้ามาหน้าตานี้นะครับแล้วเราก็กดที่ตรงนี้ นี่ฮะเลือกที่ถอยจอดได้นะครับผมเห็นไหมฮะ จะมีในส่วนของสแกนนะครับผมนี่เลยฮะ โอเคนะครับผมสำหรับตัวช่วยจอดเนาะก็คือกดตัว P ตัวนี้ค้างไว้นะครับผมแล้วก็ขึ้นหน้าจอแบบนี้แล้วก็หาช่องจอดได้เลยนะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับผมจะเป็นแอร์ปรับออโต้เนาะทั้งหมดแล้วก็มีที่ชาร์จ wireless ให้นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นภายในเกือบทั้งหมดนะครับผมแล้วก็ในส่วนของหน้าจอเป็น แอล ซี ดี แบบนี้นะครับผม นะฮะ อ่ะโอเคภายในของเขานะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของอ่า power เนี่ยฮะสามารถต่อสายไฟหรืออะไรต่างๆที่ตรงนี้ได้ทำช่องมาให้รอหมดแล้วภายในจะเป็นสีดำทั้งหมดนะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวผมพาไปชม อ่า ส่วนตรงนี้บ้างนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับผมอ่ะเข็มรับเครื่องก่อนละกันแล้วก็ตัวนี้จะเป็นไฟหน้าออโต้อะไรต่างๆที่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็เบาะของเขาเนี่ย จะมาอย่างนี้เลยนะครับผมอ่านี่ฮะเขาบอกเขาจำลองมาจากอ่าเบาะเครื่องบินเลยทีเดียวนะครับผมได้แรงบันดาลใจมาจากประมาณนั้นนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นเบาะหนังสีดำออกค่อนข้างจะ อ่าออกสีด้านๆนิดนึงนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของตัวนี้เป็นหนังหนังกลับนะครับผมแล้วก็ใบสีส้มแบบนี้เนาะตัวนี้ เบาะของเขาจะปรับทั้งหมดสิบทิศทางนะครับผมก็จะมีซ้ายขวาหน้าหลังตรงนี้นะครับผมนี่นะฮะแล้วก็ตรงนี้เบาะตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะฮะ จะเป็นตัวดันหลังคือตรงนี้แล้วก็จะมียกด้านหน้าตรงนี้ได้ด้วยนะครับผมนี่นะฮะเห็นนะ ยกด้านหน้าตรงนี้ได้ด้วยนะครับผมก็คือปรับสิบทิศทางนะครับผมนี่ฮะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับผมนี่ โอเคนะครับผมสำหรับภายในเนาะเดี๋ยวผมพาดูด้านหลังบ้างนะครับผม อ่ะ ปลดล็อกก่อนนะ นี่ฮะภายในด้านหลังของเขานะครับผม เป็นเบาะหนังประมาณนี้นะฮะ จะเป็นสีดำแบบนี้นะครับแล้วก็ นี่เลยครับผมอ่าเป็นยังไงกันบ้างครับ โอเคนะฮะแล้วเดี๋ยวในส่วนของอ่าบันไดข้างของเขานะครับผมก็จะเป็นเหมือนแบบว่าพ่นทรายมากันลื่นมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะ โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเจ้าตัว Raptor หล่อๆแบบนี้นะครับผมก็พร้อมให้บริการนะครับผมหรือว่าจะมาทดลองขับที่โชว์รูมของเราก็ได้นะครับอยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับผมอยู่ในตัวเมืองจังหวัดปทุมนี่เองนะครับผมสำหรับผม Eddy วันนี้นะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับผมที่เข้ามาติดตามชมกันนะฮะยังไงก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมนะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวก่อนจะจบกันนะครับผมอีกสักนิดนึงเดี๋ยวผมพาไปชมที่ห้องเครื่องก่อนดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปชมพร้อมกันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผม อ่ะโอเคครับตอนนี้เรามาอยู่ถึงห้องเครื่องนะครับผมกับเจ้า Raptor คันนี้นะครับผมเจ้าไดโนเสาร์ของเรา Raptor คันนี้นะ กับขุมกำลังนะครับผมเครื่อง วี หก นะครับผมนี่เลยฮะเครื่อง วี หก เครื่อง สามพัน นะครับผมร้อยอ่าสามร้อยเก้าสิบเจ็ดแรงม้าแรงบิดมหาศาลห้าร้อยแปดสิบนิวตันเมตรนะครับผม ยัดอยู่ในใต้ฝากระโปรงคันนี้นะครับผมก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของน้ำฉีดกระจกนะแล้วก็ตัวนี้เป็นน้ำยาหม้อน้ำอะไรต่างๆแล้วก็ตรงนี้เป็นน้ำมันเบรกนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับจะมีท่อสำหรับอัดอากาศก็คืออินเตอร์นะครับผมคือท่อนี้นะกับท่อนี้นะครับผมก็คือ ตัวนี้จะเป็น twin turbo นะครับผมตัวนี้เป็น twin turbo นะ จะใช้เทอร์โบคู่กันเลยไม่ใช่ bi-turbo bi-turbo เนี่ยจะมีหมายความว่าจะมีในรอบต่ำกับรอบสูงตัวเล็กกับตัวใหญ่แต่ตัวนี้เนี่ยยัดมาเลยทั้งสองตัวมาพร้อมกันนะครับผมวิ่งเข้าคนละฝั่งเพราะว่าเครื่องยนต์ตัว V จะเป็นแบบนี้อีกฝั่งหนึ่งก็จะเข้าตัว V ฝั่งนี้อีกตัวนึงจะเข้าตัว V ฝั่งนี้นะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะ นี่เลยครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ค่อนข้างจะใหญ่เลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นกล่องฟิวส์นะไม่ใช่กล่องแบตสำรองเพิ่มเติมนะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นในส่วนของปลั๊กฟิวส์ต่างๆนะครับผมนี่ฮะ ห้องเครื่องของเขาจะค่อนข้างจะใหญ่เลยทีเดียวค่อนข้างจะแน่นจะแน่นกว่าตัวเจ้าเอ่อ Ranger Wildtrak นะครับผมสำหรับตัวนี้นะแล้วก็ตัวนี้นะฮะจะมาในส่วนของพัดลมไฟฟ้านะครับผมตัวนี้เป็นพัดลมไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้นะก็คือจะมีในส่วนของการหน่วงของพัดลมไฟฟ้ามาด้วยนะครับผมสำหรับตัวนี้เนาะเวลาเครื่องยนต์ร้อนหรือว่า ในส่วนของน้ำว่าน้ำยังร้อนอยู่เวลาเราวิ่งทางไกลๆก็จะช่วยหน่วงไว้ให้สักพักหนึ่งนะครับผมสำหรับตรงนี้นะฮะ นี่เลยครับเป็นยังไงบ้างครับ ค่อนข้างจะแน่นเลยทีเดียวสำหรับเครื่อง วี หก สามพัน แบบนี้นะครับผมคงจะพอ ซดน้ำมันกับรู้ว่าขับสนุกหลายๆคนนะครับผมสำหรับรถแบบนี้นะครับ อ่ะโอเคครับผมยังไงผมก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับผมที่เข้ามาติดตามชมกันนะครับกับ เพจผม Eddy แล้วก็ช่อง YouTube Eddy Number One นะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ จะได้มีแรงใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมฝากกดไลค์ให้เซนินก็ยังดีนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณจริงๆนะครับผมที่เข้ามาติดตามชมมานะครับแล้วก็ รอชม อี พี ต่อๆไปนะครับผมว่าผมจะเอาตัวไหนมาลงนะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ